เรียนท่านคณะกรรมการในการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางกัลยาณีวอแพง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1 เป็นครูผู้สอนรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ก่อนอื่นดิฉันขอเล่าถึงบริบทของสถานศึกษาของเราก่อนนะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงของเรา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับวิดีทัศน์นี้ดิฉันขอเล่าถึงสภาพปัญหาที่มา แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ในส่วนของประเด็นท้าทายคือ การพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 31 คน โดยใช้สื่อการสอนเกมการศึกษา และการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ควบคู่ไปกับแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง การสะกดคำมาตรากอกา ตามที่ได้นำเสนอวิดีทัศน์การสอน มาพร้อมกันนี้ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ของดิฉันคือ ที่ทราบกันอยู่ว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ทุกโรงเรียนของเราเนี่ยได้พบกับปัญหาสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 นะคะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยนะคะมีการเรียนการสอนที่ไม่ต่อเนื่อง มีรูปแบบการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไป จากการเรียน onsite ที่ต้องมาเรียนในห้องเรียน เปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์ on hand หรือ on demand ที่บ้านนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on hand เป็นหลัก ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบดังกล่าวทำให้นักเรียนของเราเกิดปัญหาการเรียนรู้แบบไม่ต่อเนื่อง จนทำให้เมื่อเปิดเรียนแบบ onsite เราพบว่านักเรียนของเราเกิดปัญหา ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างได้แก่ ปัญหาแรกเลยนะคะ คือผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลบุตรหลานในการเรียนออนไลน์ที่บ้าน เนื่องจากผู้ปกครองหลายคนต้องไปทำงานหรือทำงานบ้าน 2 คือ ครูจัดการเรียนการสอนไม่เต็มตามศักยภาพด้วยมีข้อจำกัดในการเรียนออนไลน์นะคะ และนักเรียนของเราบางคนขาดอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ บางคนต้องไปเรียนบ้านเพื่อน ซึ่งอาจจะไม่ได้ไปทุกวันนะคะ และสุดท้ายนักเรียนบางคนถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์ในการเรียน เช่น โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ แต่เขาก็ไม่เข้าเรียน เพราะอาจจะนำอุปกรณ์ไปใช้ในทางบันเทิง จนไปจนถึงขั้นติดเกมก็มีนะคะ นี่แหละค่ะคือปัญหาที่เมื่อเราเปิดภาคเรียนขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบนะคะ ส่งผลให้นักเรียนของเราเนี่ยเกิดปัญหาด้านการอ่านและการเขียน จนทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เมื่อครูทำการทดสอบก่อนเรียน พบว่านักเรียนบางคนไม่สามารถจำสระและพยัญชนะในภาษาไทยได้ทั้งหมดนะคะ จนทำให้เกิดปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ในปัญหาดังกล่าวนะคะ คุณครูนะคะ จึงได้แรงบันดาลใจนะคะ ในการจัดรูปแบบนะคะ การเรียนการสอนด้วย Active Learning โดยใช้สื่อและก็เกม เพื่อให้นักเรียนหันมาเกิดความสนใจในการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นะคะ ครูทำการวิเคราะห์หลักสูตร แล้วก็ตามหลักสูตรของสถานศึกษา แล้วก็หลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อจัดทำนะคะ สื่อแบบฝึกหัดทักษะ พัฒนาทักษะนะคะ แล้วก็จัดทำแผนการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ 2. ครูทำการทดสอบก่อนเรียนเพื่อคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาสภาวะถดถอยทางการอ่านและการเขียน แล้วนำนักเรียนมาแบ่งกลุ่มโดยระบบสีตามความต้องการการพัฒนา ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีเขียวค่ะ 3. จัดกิจกรรมการเรียนตามแนวทาง Active Learning อย่างหลากหลาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นนะคะ และสุดท้ายครูมีการวัดและประเมินผลของนักเรียนทั้งก่อนและหลังเรียนเป็นรายบุคคล หลังจากนั้นนำมาวิเคราะห์พัฒนาการเรียนการสอนของผู้เรียน และเมื่อพบปัญหาด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาต่อไปค่ะ ในการแก้ไขการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ไม่ได้ทำเฉพาะในเวลาชั่วโมงเรียนเท่านั้นนะคะ ดิฉันได้สร้างช่องทางการติดต่อผ่านไลน์กลุ่มของนักเรียน ผ่านผู้ปกครองบ้าง และก็นักเรียนโดยตรงนะคะในกลุ่มไลน์ ซึ่งเป็นผลพลอยได้มาจากเหตุการณ์สถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะทำให้ดิฉันเนี่ยสามารถสร้างนะคะเกมออนไลน์ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ เรียนรู้อย่างสนุกสนานที่บ้านของตัวเองในเวลาว่างของนักเรียนได้ด้วย นอกจากนั้นยังมีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มสีแดง มาเรียนซ่อมเสริมเพิ่มเติมในชั่วโมงซ่อมเสริม เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนให้เท่าทันกับการเรียนของเพื่อน ให้เรียนทันเพื่อนและสามารถอ่านและเขียนได้ ให้ทันเพื่อนในชั่วโมงเรียนค่ะ หลังจากที่ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบดังกล่าวมาข้างต้น ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนเชิงปริมาณคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 31 คน ในการทดสอบก่อนเรียนนะคะ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 48.07 และเมื่อทดสอบหลังเรียนพบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์ในการสอบอ่านเขียนร้อยละ 80.25 ผลการทดสอบมีจำนวนเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.18 ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้มีความรู้และความเข้าใจในการสะกดคำ และมีการพัฒนาการอ่านการเขียนเพิ่มขึ้น จนทำให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย แบบไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ทำให้ดิฉันเกิดความภาคภูมิใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เป็นอย่างมากๆ และในวันนี้การนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ